สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะกับ Ford A New Journey ค่ะ และวันนี้นะคะปุ้ยก็พาลูกค้านะคะ มาพบกับเจ้ารถยนต์ Ford Everest นะคะ Bi-Turbo ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ แล้ววันนี้นะคะปุ้ยพาลูกค้านะคะ มาดูการตกแต่งแบบ Full Option Set เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถสีดำ Bi-Turbo ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันนะคะว่าการตกแต่งเนี่ยเราตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ ด้านหน้านะคะเราก็จะมาพร้อมกับตัวอักษรอะคริลิกค่ะคำว่า Everest นะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อให้ตัดกับสีดำเงาของรถนะคะ เราก็ใช้ตัวอักษรอะคริลิกตัวนี้นะคะ เป็น สีโครเมียมค่ะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกระจังแบบมัสแตงค่ะ ตัวนี้จะเป็นม้าแบบไม่มีไฟนะคะ แล้วก็ชุดเซตพระเอกของเรานะคะในทุกๆรุ่นของ Everest นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดสเกิร์ต Victor ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเจ้าชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะ พร้อมกับคิ้วล้อด้านข้างขนาด 3 นิ้วค่ะ แล้วก็ ตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ที่เป็นท่อหลอกท่อคู่นะคะ ในส่วนของชุดไฟหน้าตัวนี้ค่ะ ที่อยากให้ลูกค้าเห็นมากๆเลยค่ะ ในตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดไฟหน้าแบบ Mustang ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับคลิป Mustang นะคะ แล้วก็ตัววงแหวนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวตัวในเรื่องของส่วนของเวลาเปิดแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่ภาพให้ดูนะคะ ในส่วนของชุดไฟ Mustang นะคะ การทำงานของชุดไฟ Mustang นะคะ ก็จะทำงานแบบนี้เลยค่ะ ในตัวของส่วนของวงแหวนนะคะ และตอนนี้นะคะ ปุ้ยเปิดไฟผ่าหมากไว้ค่ะ ก็จะเห็นว่าเจ้าครีบ Mustang ตัวนี้นะคะ ก็จะกระพริบ มากันที่ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ที่ ปุ้ยเคยแจ้งไปแล้วนะคะ ตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ค่ะ เราก็เปลี่ยนนะคะจากเป็นไฟตัดหมอกปกตินะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ทำเป็น โปรเจคเตอร์นะคะ ให้เป็นสีขาวเหมือนกับตัวรถค่ะ เหมือนกับไฟหน้าของตัวรถนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะที่เห็นนะคะ ตัวนี้จะเวลาที่นะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ เราจะตั้งให้กระพริบตามค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เจ้าตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ตัวนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ 3 นิ้วค่ะ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ แนบขนานไปกับตัวรถเลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้การติดตั้งแบบใช้ 3M ค่ะ เพราะฉะนั้นการเอาออกนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะ เป็นการติดตั้งที่ประกอบชิ้นส่วนเข้าไปกับตัวรถนะคะ ไม่มีการกัดออกมาทำสีหรืออะไรต่างๆเลยค่ะ เป็นการตัดต่อขึ้นรูปชิ้นเดียวนะคะ และในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ ที่เป็นที่ปุ้ยเคยรีวิวไว้หลายๆคลิปมาที่ผ่านมานะคะ ในตัวของเจ้า Everest นะคะ ปุ้ยก็จะใช้เป็นล้อแม็ก Fuel นะคะ เป็น Fuel แท้นะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะ พร้อมกับ ในส่วนของชุดครอบด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะตัดมาด้วยสีดำด้านค่ะ ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวครอบแก้มด้านข้างนะคะ ครอบกระจกมองข้างค่ะ หรือว่าจะเป็นในตัวของเจ้าเบ้ามือจับตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะมีกิมมิคเล็กๆสำหรับลูกค้าค่ะ ก็คือจะเป็นเจ้าสติกเกอร์คำว่า performance นะคะ ตัวนี้ค่ะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยค่ะเลือกมาเองนะคะ มากันที่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเจ้าไฟท้าย GLC ตัวนี้ค่ะ การทำงานเป็นยังไงนะคะ ปุ้ยก็เคยรีวิวไปให้ดูในหลาย ๆ คลิปที่เห็นแล้วกันแล้วนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะจะมีลักษณะพิเศษค่ะ ก็คือจะเป็นเส้นไฟแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาเรากดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวเส้นตรงกลางตัวนี้นะคะ ก็จะกระพริบเป็นเส้นเดี่ยวแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเพื่อการโชว์ไฟท้ายที่ดีนะคะ เราก็จะไม่ใส่ตัวครอบไฟนะคะ สำหรับในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะมาดูกันที่เจ้าตัวสเกิร์ตวิกเตอร์ด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นท่อคู่หล่อแบบนี้นะคะ ติดเข้าไปขนานแนบกับตัวรถค่ะ แล้วก็จะมีมาพร้อมกับเจ้าไฟตัดหมอกด้านหลังนะคะ จากที่เป็นไฟทับทิมปกติค่ะ ตัวนั้นจะใช้งานได้แค่เวลาที่รถคันหน้านะคะ สะท้อนแสงมาให้ค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนให้นะคะเป็นไฟ เป็น LED แบบนี้ค่ะ ซึ่งจะทำงานสัมพันธ์กับตัว เวลาลูกค้าเบรกนะคะ ตัวนี้จะทำงานสัมพันธ์กับไฟเบรกค่ะ แล้วก็ ในส่วนของด้านหลังค่ะ เข้ามาดูตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวคาดท้ายเบรกนะคะคำว่า Everest ค่ะ ตัวนี้นะคะก็เวลาที่ลูกค้าแตะเบรกนะคะ ตัวเจ้าไฟตัวนี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นแสงสีแดงค่ะ และในตัวเวลาที่ลูกค้าใส่ไฟใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ หรือเกียร์ R ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสีขาวค่ะ รับรองนะคะว่าตัวนี้ไม่รบกวนสายตารถคันด้านหลังแน่นอนค่ะ มาที่ภายในกันบ้างค่ะดูที่ลูกค้าเห็นตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นของเดิมของลูกค้าเองนะคะ ที่ปุ้ยทำการเปลี่ยนให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชุดกระจังหน้านะคะ ตัวคาดท้ายหลัง ตัวชุดไฟหน้านะคะของเดิมของลูกค้านะคะ หรือว่าจะเป็นชุดไฟตัดหมอกทั้งหลายนะคะปุ้ยจะทำการคืนแล้วก็แพ็คใส่ไว้ให้ด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพรม 9D ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด 24 ชิ้นค่ะ คุณสมบัติของมันก็คือไม่อมฝุ่นนะคะ แล้วก็กันน้ำได้ดีค่ะ ตัวนี้เราจะใส่ให้ทุกชิ้นส่วนของตัวรถเลยนะคะทำความสะอาดง่ายใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ป้องกันการเป็นไรฝุ่น แล้วก็การสูดอากาศดูดความชื้นได้ดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลามันน้อยมากๆเลยค่ะ เนื่องจากรถคันนี้นะคะ จะต้องรีบไปส่งกับเจ้าของแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะปุ้ยก็พอมาแนะนำแค่ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคันหน้าค่ะปุ้ยจะพาไปลูกค้านะคะ ไปชมรถการตกแต่งรถอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบถ้าใช่นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะ กับช่อง Ford A New Journey ค่ะ ประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ไปกับรถยนต์ Ford นะคะ แล้วก็ครั้งหน้าต่อไปนะคะปุ้ยจะพาไปดูรถอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเชิญมาดูกันเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยไปก่อนนะคะ ถ้าเกิด สนใจโปรโมชั่นดีๆยังไงนะคะ ติดต่อปุ้ยตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ปุ้ยขึ้นไว้ให้ด้านล่างตัวนี้เลยค่ะ ก็รีบโทรกันมานะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นที่ดีๆ มากๆเลยค่ะรับรองว่าลูกค้าจะประทับใจแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ